ต่อไปนะครับ เราอยากจะเรียงปุ่มทั้ง 3 ปุ่มนี้นะครับ ให้อยู่ในแนวนอนเป็นแนวเดียวกันนะครับ แต่เราจะพบว่าเราไม่สามารถเรียงปุ่มทั้ง 3 ปุ่มนี้ให้เป็นอยู่ในแนวนอนได้นะครับ มันจะเรียงกันในแนวตั้ง เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะทำให้ปุ่มทั้ง 3 ปุ่มนี้เรียงกันในแนวนอนได้นะครับ เราจะต้องใช้ component ตัวหนึ่งช่วยนะครับ นั่นก็คือ component ที่เกี่ยวข้องกับการจัดเรียงนะครับ ก็คือ screen arrangement นะครับ ให้นักเรียนไปที่ screen arrangement แล้วก็เลือกเป็น horizontal arrangement นะครับ เพื่อที่ต้องการให้ component ที่อยู่ด้านในของมันเนี่ยสามารถเรียงกันในแนวนอนได้ หยิบมาวางครับ เราจะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ จากนั้น คลิกลากนำปุ่มนะครับ เข้าไปวางไว้ข้างใน ครับ เรียงต่อกัน แบบนี้นะครับ เวลานักเรียนลากไปนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมี ไอคอนเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ต้อง ให้ชี้เป็นแนวตั้งนะครับ จะเรียงเข้าไปได้ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยละ ปุ่มทั้ง 3 ปุ่มนี้ก็จะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ก็จะประหยัดพื้นที่ลงไป ต่อไปนะครับ เราจะมาสร้างพื้นที่สำหรับการวาดภาพกัน ให้เรียนไปที่ Basic ครับ เราจะเลือก Component ที่ชื่อว่า Canvas ตัว Canvas ตัวนี้ก็จะเป็นเสมือนกับผืนผ้าใบนะครับ ที่เราจะสามารถวาดภาพลงไปได้ หยิบ Canvas เข้ามาวางนะครับ หลังจากนั้นครับ เราจะกำหนด background image ของ Canvas นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สีขาวๆธรรมดา ซึ่งมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราก็จะกำหนด background image ให้กับมัน โดยรูปภาพเนี่ยนักเรียนสามารถหาได้จากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าต้องการให้พื้น background เป็น รูปอะไร แต่ในที่นี้นี่ครูได้เลือกเอาไว้แล้วนะครับ ครูจะใช้รูป กระดานดำนะครับ ที่โหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ add รูปเข้าไปครับ เลือกไฟล์ ตัวนี้นะฮะ โอเคครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำหนดรูปภาพลงไปแล้ว แต่เนื่องจากว่าความกว้างและความสูงของตัว Canvas เนี่ยมันกำหนดเป็น auto นะครับ มันก็ทำให้ พื้นที่เราออกแบบไว้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันจะปรับขนาดไปตามขนาดของรูปภาพ ทีนี้ ครูก็เลยต้องการกำหนดขนาดให้กับมันนะครับ โดยเริ่มจากตัวความกว้างนะครับ จะกำหนดเป็น Fill Parent นะครับ คือให้มีขนาดความกว้างเต็มพื้นที่หน้าจอเลยทีเดียวนะครับ โอเค นะครับส่วนความสูงนั้นครูขอกำหนดเป็นออโต้แล้วกันนะครับ เพราะว่าดูจากความสูงตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะพอดี แต่ตรงนี้นักเรียนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า รูปภาพที่นักเรียนนำมานั้นมันมีขนาดใหญ่มากน้อยเพียงใดนะครับ ทางที่ดีกำหนดขนาดของรูปภาพให้มีขนาดพอดีกับหน้าจอซะก่อนนะครับ แล้วถึงนำมาโหลดเข้าไป จะทำให้การกำหนดขนาดนั้นง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ เอาเป็นว่าตรงนี้ก็ขอกำหนดเป็นออโต้แล้วกันครับ เพราะว่ามีขนาดพอดีแล้ว โอเคครับ สุดท้ายนะครับ เราจะมาสร้างปุ่มสำหรับการลบ นะครับ ปุ่มนี้จะมีชื่อว่าปุ่ม clear นะครับ หยิบ button เข้ามาวางนะครับบริเวณด้านล่าง ครับ ตั้งชื่อว่า clear นะครับ EAR นะครับ ก็กำหนดความกว้างความสูงเช่นเดิมครับ 70 พิกเซลนะครับ และตรงนี้ขอกำหนดเป็น 30 ครับ สุดท้ายแล้วจริงๆครับ ก็คือการเข้ามาเปลี่ยนชื่อตัว component นะครับ จาก button 1 เป็น button clear นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับส่วนของการออกแบบหน้าจอ เห็นไหมครับว่า ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนต่อไปเราจะเข้าสู่ส่วนของการเขียนคำสั่งนะครับ ซึ่งในส่วนของการเขียนคำสั่งนักเรียนก็คลิกที่คำว่าที่ปุ่มนะครับ ที่มีคำว่า Open the Block Editor ตรงนี้นะครับ เพื่อ ดาวน์โหลดไฟล์ตัว Java เข้ามาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา นักเรียนจำไว้เสมอนะครับว่าการดาวน์โหลดตัว Java นี้ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วแก้ไขนะครับ หากนักเรียนต้องการกลับมาแก้ไขในส่วนออกแบบนักเรียนจะต้องปิดตัว Java ตัวนี้ลงก่อน นะครับ หลังจากแก้ไขตัวออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่า มันไม่สามารถ ตัวไฟล์ Java ตัวนี้จะเป็นตัวที่โหลดณปัจจุบันนะครับ ตัวที่ออกแบบณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราต่อกันในคลิปที่ 2สำหรับส่วนของการเขียนโค้ดคำสั่งนะครับ